สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พวกเรามาเล่นแบบก็การเล่นสามคน
เย้
เย้
ปึ้งปึ้ง
และมันอัปเดตด้วยนะลองไปดูที่ seed shop สิ เล่นเล่นไปล่างสุดเลย มันจะมี sugar apple ก็คือมันอัปเดตใหม่
มัน no stock อ่ะ ไม่มีต้องรอมัน restock ก่อน ถ้าปลูกอย่างอื่นไปก่อน
ไปที่สวนจินดีกว่า
เมื่อกี้ป้าได้ผึ้งสองตัวมีคนให้มา ป้าเอา tomato ไปปลูกก่อน
จินได้เห็นมาแล้ว เอาไปที่สวนป้าว้าว
เดี๋ยวไปขายก่อน
อันนี้มันชีส โอ้ป๊าป๊าเดี๋ยวจะให้เห็ดป๊าป๊า
โอ้ยเห็ดอะไรใหญ่จัง
เห็ดสีทอง
เอาแดดออกแล้ว
โอ้ไปที่ซีช็อปดูซิว่ามีอะไร หนึ่งในที่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดวิก็จะทำ
ป๊าป๊าหนูอยากได้ผึ้งอ่ะ
ผึ้งมันให้ยังไงลูก
จินมีโกโก้แล้วนะ ไปสวนจินดีกว่า
ป้าไปดูก่อนว่ามันให้ยังไง
มะพร้าวลูกใหญ่ โอเคต้นพริก โกโก้
หวานแหละ
ชิมบาซังซังชิมบา
ผึ้งตัวฟ้านี่นา แอปเปิลทอง
มะพร้าวลูกใหญ่
เราไป restock ก่อนตอนนี้ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยอะ ไปดูเครื่องมือช่างสิ
นี่ไง ว้าว
เพื่อ restock แล้ว
จินดูนี่สิ
ดีจังนะ
เออผลมังกรจะก็ได้แล้วอ่ะ sugar apple ยังไม่ได้
A paper crane floats on the breeze.
โอเค มันมีของดีๆขาย โอเค
Moonlight dances on the stream.
ไหนมัน restock อันไหนอ่ะ
From a dream. Lanterns glow
มันก็อันเดิมอยู่ดีอ่ะ
guiding hearts
อ๋อดอก Ember Lily จินมาแล้ว
Footsteps light
Ember Lily
endless sand, tracing paths we understand. Dreams in the sky,
ว้าวบลูเบอร์รี่ยักษ์ จินดูนี่สิบลูเบอร์รี่ยักษ์
จินได้ Ember Lily มาแล้ว
จินดูนี่
บลูเบอร์รี่ยักษ์โอ้โห ดูซิว่า Ember Lily จะขายได้กี่บาท
ผัดมาม่าก็ได้ข้าว ก็เอาหมูใส่
มันก็เยอะอยู่
มันยังไม่เห็น restock เลย
หนูมีสามอะไร
โกโก้นัท
Mushroom
เอาพี่โกโก้นัทดิ
ป๊าป๊าตังหนูเท่าไหร่บ้างอะ
อืมสามล้าน
หา
เอาเห็ดไปขายดีกว่า
Blossoms kiss the air, falling slowly
ตังเยอะเชียว
Time unfolds like petals bloom, bringing
ไปสวนจิน
to the gloom.
อ้าวอันนั้นลูกใหญ่จังเลย ไปเก็บดีกว่า
We know echoes of the past in its flow. Close your eyes, let the rhythm lead to a place where hearts are free. Dreams in the sky, they shimmer and sway.
เอามาดูโกโก้นัทของจินสิ
โอ้ยใหญ่จัง
ใหญ่มาก
Up the way,
ขนาดใหญ่ตั้งหกสิบแปดจุดยี่สิบเอ็ด
อ่า
a world that feels fresh,
ใหญ่จังเลย
นี่ไง
อาบ้าอยู่ไหนอ่ะอาบ้าอยู่นี่เองอาบ้าอยู่
มันมีเขตฮะตรงกลางก็มีเขตมีมีเขาเรียกอะไรอ่ะพวกน้ำผึ้งอ่ะ
ให้จุ๊บป่ะ
มีพวกน้ำผึ้งเอาไปทำอะไรเนี่ยฮันนี่ช็อป
บางเงา
Honey Shop ต้องได้น้ำผึ้งก่อน Honey Shop
อ๋อจะเอามาดูน้ำผึ้งของเราของที่ยังสูงอยู่เลย
อืม เอาน้ำผึ้งมาแลก
เอาน้ำผึ้งมาจากไหน
ต้องต้องเลี้ยงผึ้งต้องหาทางเลี้ยงผึ้งป้าก็ยังไม่รู้
จินเลี้ยงผึ้งนะแต่ว่าจินเอามันไปขายแล้ว
ต้องเก็บน้ำผึ้ง
เอามันไปขายดีกว่าโกโคนัท
เลี้ยงผึ้งยังไงอะเร็ว
เลี้ยงผึ้งไม่รู้
ต้องลองหาวิธีดูป้าก็ไม่รู้
สุ่มเอา เผื่อเพื่อนอาจจะมาให้
ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะมินอา
เอา restock หรือยัง
Glow like tiny
restock อีก
มีสัตว์เลี้ยงสามตัวแล้วอะ
มันก็จะ restock แล้ว จินจะรอเอมเบอร์ลิลลี่จินได้ไปแล้วแค่ตังค์จินก็ลดจินน่าจะได้ซื้อว่าไอเทมโอ้โห ไม่ได้สักตัว
Stars in our hands to light up the
เก้าแปดเจ็ดหกห้า
อยากได้น้องผึ้งอ่ะ
สี่ สามสอง
ป้าก็ไม่รู้ให้ไง
หนึ่ง โอเคมัน restock แล้ว restock โอ้โหไม่มีของ
เดี๋ยวป้าลองก่อน
ของอะไรน้อยๆเต็มมีแต่ของน้อยๆบัวบัวบัวปิชปัส
ไม่มันไม่ยอมหยุด หยุดเสร็จ
จินไม่
อ่ะพี่อัพได้ไงต่อ อัพแล้วไงต่อ
ป๊าป๊าได้น้องผึ้งยัง ป๊าป๊าได้น้องผึ้งยัง
ก็
ป๊าป๊าได้น้องผึ้งยัง
ยังงงๆอยู่
Time unfolds like
โอเค นี่ไง แล้วก็ให้มินอาใช่ไหม
To the gloom, the wind hums a song
อ่ะ กดรับสิ
อ่ะ
Echoes of the past in its
น้อง
ได้ได้แล้วใช่ไหมเออเอาไป
องุ่น
น้องผึ้งจ๋า
ทำไมตัวสปริงเกอร์มันใช้ได้แป๊บเดียวมันก็พัง
มันใช้ได้แค่ห้านาทีแค่นั้นน่ะ
ไม่ซื้อละเปลือง รอฝนดีกว่า
โอเคมันเอาองุ่นเอาอันน่ะเอาอันเอาอันไหนบ้าง
เอาพริกกับองุ่น
พริกกับองุ่นเอาองุ่นกี่อันเหรอ มันเอาองุ่นกี่อันอ่ะ
อืมแค่หนึ่งอัน
เพอันเดียว
โอ้ให้น้องผลไม้กัน ถูก ต้องสั่ง
อ๋อโกโก้ต่อไปก็พริกนะไม่นานพริกกี่อันน่ะ
อืมแค่อันเดียว
โอเคแค่อันเดียว
อันนี้เตอร์ติสไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออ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 
ส่วนใหญ่ๆเนี่ย
ไหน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 
เอาเตอร์ตีส
เขาเขียนว่าเตอร์ติสอ่ะเพื่อจินใช่ไหม
ไหน ไหน
เพื่อนมินอา
วานา
เพื่อมินอาใช่ไหมก็เตอร์ติสเพื่อมินอาไง
เตอร์ตีสมาได้กับเรา
ไลค์ก่อน
อ่า
ป้าป้าหนูให้
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
สวนของเตอร์ตีสมีหลายอย่างจังเลย
เธอทิศอะเธอทิศ กลับมากลับมาก่อน
เตอร์ตีสเอาอาหารออกจากสวนหรือยัง
กลับมา เฮ้ย เธอที่ไรสวนหนูเร็ว
เออว่า เป็นนึงนะกำลังเดี๋ยวจะให้องุ่น
น้อง น้องพึ่ง พริกสุดๆ
โคโคนัทปลามันจะเก็บได้เมื่อไหร่
ไม่ให้มีของลำแก เอาไหม ส่วนนายเมียง
เออเหอะ
โอ้อ๋อโอเค
อันนี้คือดอกอะไรเนี่ยขายไม่ได้สักอย่างเลย ฉันถ้าเห็นอันนี้กับเตอร์ตี้กันละกัน เตอร์ตี้ดู
สัตว์เลี้ยงหนูอีกหนึ่งนาทีครึ่ง
โอเค เติมตีแอดจินแล้ว
อือหือ
New friends
อยากจะมีต้นไม้ ใหม่ๆ
Have a happy my friends เก็บพริกดีกว่า
อีกสิบห้าวิสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ
ทำไมเขาทำไมเขา
เก้าแปดเจ็ด หก
แอมเบอร์ลิลลี่ของจีกำลังออกผลอีกครั้ง
ห้าสี่ สามสองหนึ่งศูนย์ restock แล้วจ้า
ขอบคุณ
corn seed จัดไป
คอนซีเหรอ
ใช่
เอ้ยมีนะแอมเบอร์ลิลลี่แต่ว่าตังค์มันยังไม่พอนี่
bamboo seed
อย่าเอาแอมเบอร์ลิลลี่นะ
ให้เยอะ
โอ้ต้องสิบห้าล้าน
สิบห้าล้านจินเคยเลยไปแล้วแล้ว เลยไปแล้วแล้วฉันแล้วคิดว่าเอาไปซื้อแล้วก็ลดลง
โอ้สิบห้าล้านบาทซื้อไม่ได้หรอก
โอ้
ไปปลูกเท่าที่มีก่อน
น้องกวา งตัวตีให้น้องกวางกับหนูได้
จินเคยซื้อแล้ว
น้องกวางฉันมาแล้ว
ต้องสะสมไว้เพิ่ม
น้องไก่เอ้ย
เดี๋ยวมันจะมีฤดูปาร์ตี้
ให้ฉันอุ้มสักตัวเถอะ เออ น้องตายน้องตายแม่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  pick up ส
บอมบาเดียโกโกดิล
ิ
โอ้โห
แล้วเอากวางมาวางแทนเออน้องกวาง
โกโก้จินมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอมเบอร์ลิลี่กำลังออกผลอยู่
สิ
ออกดอก
หนูมีน้องกวางแล้วว่า หนูก็
ไอเป็นต้นที่สูงที่สุด
สัตว์เลี้ยงปลาฟักแล้วตัวอะไรเอ่ย
ถือว่า หนูมีน้องต่ายด้วย
ปิ้งหมายแหละ
ปิง
ปลูกอะไร
ถามว่าดูสิ อันนี้ก็มันก็คือดิสโก้สตรอเบอรี่กันเอง มันจะเรืองแสงแบบนี้ก็เหมือนกับปาร์ตี้นั่นแหละ
อืม
ปาร์ตี้ดิสโก้
เยอะ ได้เงินมาเท่าไหร่
โอ๊ยคลิกเยอะจัง
Tomatoes, lettuce, tomatoes, tomatoes, lettuce, lettuce thirty
Your
อันนี้จะมีตังค์เยอะกว่าวินอาเล่นนะ
You can always
In rocks we are I have Ember Lily.
you have
ปลูกทิวลิปไปด้วย
ทำไมมันได้แค่สามอันตัวตีมีสัตว์ตั้งเยอะอ่ะ
เตอร์ตี้มีสัตว์ตั้งเยอะเหรอ
ปลูกทิวลิปกันดีกว่า
ป้าป้า
เตอร์ตี้ก็น่าจะสะสมแล้วมั้ง
ป้า หนูให้น้องคนนี้
ขอบคุณค่ะ
ไปซื้อไข่ดีกว่า บึมบึมแบมแบมแบม
ปลูกทิวลิปซะเลย
บึม
ฮะดูก็นะอันนี้ของจริงเสียงมันใหญ่อีกแล้ว
แล้วเธอตีทำยังไง อ่ะ
ครับ
เธอซิดชิช
แต่ราคาก็น้อย
ตกใจเลย
บอมบาดีนะก็คุณ
อ่าทำไมมะพร้าวจินใหญ่จัง เอาไปขายยังอ่ะ
ยัง
เอา
ราคาลูกใหญ่
ว้าว ใหญ่ที่สุดในโลก
มะพร้าวมันนานโตไหมเนี่ย
นานสิ แต่ว่าถ้าใช้กระถางกระถางรดต้นไม้ก็จะโตเร็วขึ้น
โอ้ my god
เอ
ว้าวน้องอัปเดตเลย
โอเคเลยอีกหนึ่งนาทีมันก็จะ
ใช้อันนี้หรอ
restock แล้ว และมันก็น้อยกว่าหนึ่งนาทีแล้ว
ไม่มีทาง ต้นน้ำบริเลย แตงโมก็ใช่
มินนาดูนี่สิ
ว้าเลย
เฮ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อย่างเนี้ย
เนี่ย
น่าหาจากชีช็อป
ฮะ
มายืนอยู่บนไม้ไผ่
เราต้องย้ายที่
นามานี่
ที่เร็วอะไร
จินจะให้น้องคู่คุกกี้นกคู่อบให้อ่ะ
เออ
คุกกี้นกคู่
เฮ้
โอเค
ขอบคุณแต่หนูเอาน้องกระต่ายให้นะ เฮ้ยอย่านี้ ปลามาทีนี้
น้ำผึ้ง
เอ้ยน้องกระต่ายอะดิ้นมากเลย
มาดินดินดินดุน ไม่ใช่อุดินดินดินดุนมาดินดินดินดุน
โอ้ยน้องตายบอกว่าอยู่เฉย อยู่เฉยๆหน่อย
เย้ตอนนี้จินได้เอมเบอร์ลิลี่มาแล้ว
น้องกระต่าย เอ้ยอีกแล้วอ่ะน้องกระต่ายบอกว่าอยู่เฉยๆ
กระต่ายจินว่ามันไม่อยู่เฉยๆหรอก
เฮ้ย มานี่เลย
เดินที่เดินเถอะ
กดใช้ได้ อะไรของน้องคู่ตัวนี้ จีนหนูให้น้องตัวนี้นะ
น้องกระต่ายเหรอ
It carries us through a world that feels fresh, but somehow we
จินอยู่ตรงเนี้ย
อ้าว ฟาร์มจินไม่มีสัตว์แล้วว่ะ
ไม่มีสัตว์ สวน
มาเดี๋ยววางให้
จินวางกระต่ายแล้ว
นะอาหนูให้อีกตัวหนึ่งอยู่นิ่งๆว้าวพริกซอสไป
พริกบอมบารีนาโกโกดิโอ
ว้าว
เออฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ my god
โอ้ปา บอมบาดีนาโกโกดิโอ
จะไปซื้อไข่ ฮะ ไปซื้อไข่
เอ ไอ พูดแล้ว
ไปซื้อไข่เลย
ไปซื้อไฟ
อื อะไรเนี่ยมีแต่อันแพงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันมีแต่อัน แพงเลย
Stars in our hands to light up the way. A melody soft
บอมมาดีโนโกโกบิโคโกบิ
a world that feels fresh, but
ซื้อแล้วจ้า
เนี่ยดูสิว่าจินได้อะไร
มาจ้ะ
The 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 dragon fruit fruit sea fruit dragon fruit s d yourself
ต้องรอไป
เพลงบาวชิเก้นโด่งดังไปทั่วโลก ตังจินเยอะกว่าตังมินอาแล้ว
ลืมซะสนิทเลยโอ้ ใครเอาก๊กน้ำหนูไปอะหนูจำได้ว่าตรงนี้ไม่ใช่หรอ อะไรอ่ะ
จินมีองุ่นทองด้วย
อืมอืม
ไม่ได้ดูสิจินมีพอจินมีพอหรือเกรปส์
Holiday
องุ่นสีทองแต่เป็นสีเหลือง จินชอบอันนี้นะคะว่ามันเริ่มแสงประกายแสง เหมือนลูกบอล Let's just do this.
เอ้ยนะ
โกโก้โตเต็มวัยแล้ว
Yes
เฮ้ย restock มัน restock
มีสต็อกหลายครั้งจริง <laughs>
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
มาดินดินดุนมาดันดันดินเฮ้เฮ้เฮ้
บดินดินดุนบดินดินดุน โอเคยิงสามารถขึ้นไปบนนี้ได้ด้วย องุ่นจ๋าลองโบอามันจิงจิงจิง อานานาซา มาเดอ มาต้มโค เอเฮเฮเฮ เฮ้
Petals bloom.
อู้เขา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 
มันก็
ตอนนี้จิมมีต้นองุ่นประมาณสามต้นและ ราชมี สวนจินมีแอปเปิลสี่ต้นและสี่ต้นแล้วว่าต้นนี้กำลังปลูกอยู่
โย
จินมีแอปเปิลสี่ต้นแล้ว Oh my god ต้นมะพร้าวของเขาใหญ่มากเลย
ขายสัตว์เลี้ยงได้เงินเยอะกว่าขาย ขายพืชอีกอะ เอาไข่มาฟักแล้วไปขายได้ที่ได้เป็นแสนเลยนะ
ก็เคยได้ครับ
ขายได้กระต่ายสีดำแบ็คมันนี่
Black Money
ไปทำอะไรดี
ส่วนของป๊าป๊ามีอะไร drop ที่สวนของป๊าป๊าของป๊าป๊ามีเมล็ดเดินได้
โอ้สองหมื่นเจ็ด
อ้อ reset แล้ว restock แล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ม่วงเลยอ่ะ โอ้โห พร้อมไหมกัปตัน โอ้โห ลูกน้อง โอ้โหกัปตัน โอ้สปันสปอสเควร์เพสปันสปอสสเควร์เพสปันสปอสเควร์เพตึ๊ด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  จินมีต้นแอปเปิลสี่ต้นแล้วนะ และต้นต่อไปก็คือต้นที่ห้าและ โอ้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 บอกว่าอันนี้ต้นอะไรหรอ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลโอ้โหแบบแอปเปิลของป๊าใหญ่กว่าแอปเปิลจินอีกจิน จินรู้สึก
ก็มันมันขายต้องอยู่ต้องดูสีที่มันขายมันขายสีสีเหลือง legendary อะ legendary มันใหญ่อยู่แล้ว
แต่จินเจลลี่มันเป็นข้าวโพดอ่ะ แต่นี่จินมีระดับพรีมาสติกหนึ่งอันระดับสูงสุดอยู่ตอนนี้เลยแอปเปิลลิลลี่ อาบาดูจินมีต้นแอปเปิลตั้งห้าห้าต้นและ
โอ้
ห้าต้นเลย อาบาดูแอปเปิลในนี้สิ
อ่า
ใหญ่มากเลย
อืมอีกสิบสองวิ restock สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง
ต้นแอปต้นแอปเปิลของป๊าป๊าใหญ่มาก
โอ้ จัง
จินได้จินชอบต้นแอปเปิลของป๊าป๊านะมันใหญ่มากเลย
อืมมันโตผิด
Cherry.